ตอนนี้มาพายเรือที่ไหนเนี่ยที่เนี่ย Saraburi ระยะทาง 12 กิโลใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง 12 กิโล 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงเขาบอกประมาณนี้ ก็โอ้โหธรรมชาติดีมาก แดดร้อนเปรี้ยง ดูคนขี้เกียจเขาพาย เขาก็ไม่พายเลย เขาก็ให้น้ำมันไหลไป ไหล นี่ คนไม่ขี้เกียจ ก็ไหลเหมือนกัน ข้างหลังเขาก็พายกันตุ้มตามตุ้มตาม โอ้โห ดูพี่เขา นอนเลย นอนพายอ่ะ ไม่รู้เขามาทำไม เขาอยู่นอนอยู่บ้านก็ได้นะ เขามาอาบแดดเหรอ เขามาอาบแดดเขาน่าจะอาบแดด นอนนิ่งๆ สบายๆ ดู สุดยอดไปเลย เห็นปะเขาไม่พายเลย เขาปล่อยให้น้ำไหลของเขาไป ไม่มีเขาพายจุ่มน้ำ ตอนนี้คงหลับแล้ว ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน โอ้โห นักแข่งขันโอลิมปิก แซงไปแล้วครับ ไปดูคนข้างหน้าสิเขาหลับหรือเขาอะไร เขานอนนิ่งมาก
สนุกมากเลย
ไม่ได้พาย <laughs> ไม่ได้พาย
หายเมื่อไหร่ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรพี่นกโอ้โห เส้นทางแบบอย่างชิลอะแล้วก็ไม่ ร้อนแล้วตอนนี้ อากาศดีมาก ร้อนมากเหมือนกัน หน้าผาสวยครับ แดดกำลังดี กำลังสุก โอ้ย พายเรือแบบล่องอะค่ะ คือไม่ได้พายเท่าไหร่ ล่องไปเรื่อยๆ ลอยตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆ คือท้องน้ำสวยมาก คือโหกระแสน้ำก็ดี ทุกอย่างดีหมด เลิศ อากาศดีถือว่าไม่ได้ร้อนมาก แดดไม่เปรี้ยง เอามีคนโชว์ ไหนดูหน้าสิ ใครเอ่ย โอ้ ไหลมาเพื่อเข้ากล้องเลย ว่าไงครับพี่ ไหวไหมครับ สองคนนั้นไหวไหมครับ โอ้โห เห็นดีเนี่ย อยู่ในกล้องอยู่ เยี่ยม เออ ดันกูก็ไป อ่ะ ดันกู <laughs> เออ
เดี๋ยวจับให้ไปเอานี่
ดีมาก ดีมาก เออ ดีมาก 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 เออ โคตรชิลอ่ะ คือแดดดี แสงดีอ่ะ
เนี่ยตอนนี้แดดร่มแล้วพอดี
ดี
อยากได้อากาศแบบนี้ไป
ใช่ ตลอดทางนะพี่นพ เยี่ยมครับ วิดีโอครับ
คืนนี้ปวดแขนนิดนึง
อุ้ยจะปวดอะไร ยังไม่ได้พายเลย พายตอนไหนเนี่ย
ถือกล้อง
ลานกลางเต็นท์สวยนี้
พร้อม
นี่เด็กเก็บขยะที่เกาะนี้
เคลียร์พื้นที่
เด็กเก็บขยะ
ทิปรัก
ทริปรักโลก
เปล่าอยากถ่ายรูปให้มันไม่ติด <laughs> ขยะ
ให้ไม่มีขยะ เท่มาก มีห้องน้ำด้วย
นี่โปรโมทห้องน้ำ
โปรโมทห้องน้ำ แล้วก็โอ้โห
เค้กกับส้มใครเหลือเนี่ย
ของพี่โอเองค่ะ
แกทำส้มอยู่ไหน
แล้วก็ท้องน้ำอันสวยงาม ตึ้งตึ้งตึ้ง ตอนนี้5 โมงเย็น พี่นกกำลังชิล
เราถ่ายนี่บ้างกันเดี๋ยวจะนั่งถ่ายรูปให้ อยากถ่ายรูปแหละ
ว้าว
อ๋อแบตจะหมด อะไร
เริ่มถางป่าถางพงถางทุกอย่าง
เริ่มทำลายล้าง
ลากเรือลงมา เราก็ลอยคอ รอคอย ทำอะไรอ่ะ เพิ่งต่อย
เมื่อกี้เอง
ไม่เป็นไรเขาอยู่นี่อ๋อ
เองต้องถามว่าเมื่อไหร่
<laughs> มัวแต่ขำเพิ่งต่อยอยู่ ยามลงมาแล้ว กลับแล้ว เรามีของสัมภาระอยู่แค่นี้ กระเป๋าเครื่องนอนเต็นท์
พอมันมีของข้างหลังเนี่ยมันดูเท่ดี
เรือเราก็มีแบบที่เก็บของเนี่ยที่เก็บของ
มันมีสัมภาระ
ที่ของมีสองอย่างตรงกลางตรงนี้นะ
เวลา
แล้วก็มีตรงนี้ก็คือในท้องเรือมันโป่งๆแต่มันก็
โอเค
ใส่ที่เก็บของได้หมดเลย
เออหมอนี่
<laughs> เย้พี่อำบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs>
เป็นรถเจ้าป๊อปใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับครับบอกน้อง11:30ได้พี่ไม่ต้องมาก็ได้เพราะรถผม
ทำไมคุณถอยหลังล่ะคะ
ได้ครับ
คุณถอยหลังไป อยากอยู่ต่อ
เดี๋ยวค่อยๆไป
อยากอยู่ต่อยังไม่อยากกลับค่ะ
ได้ไปเดินทางยังครับพี่
งานดูคนนั้นเขาจ้ำ
อ๋อโอเคเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ
ยกพายสูงด้วยนะ ยกพายสูงด้วย